อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นจักรยานยิงจุดโทษแล้วกัน จะให้ผู้เล่นเนี่ยปั่นจักรยานนะฮะพอปั่นจักรยานนะครับไปปั่นจากไหนก็ได้ไกลๆเลยไปกิโลก็ได้แล้วก็มาหยุดที่นี่เส้นสีแดงนะจากนั้นให้ปล่อยจักรยานนะฮะให้เข้าโกนี่อ่าแล้วก็จะมีกล่องอยู่สี่กล่องนะเห็นป่ะถ้าปั่นจักรยานเข้าโกเนี่ยอ่าเรามีรางวัลให้นะฮะหนึ่งร้อยนะฮะแล้วก็ถ้าชนกล่องสีแดงอีกนะกล่องละหนึ่งร้อยกล่องละหนึ่งร้อย
กล่องสีแดงไหนสีแดงไหน
ถ้า
กล่องกล่องกระดาษเนี่ย
โอ๊ยล่วงแล้วถ้าลมพัดอย่างนี้ไม่นับนะอ่าเอาขึ้นก่อนอ่าแล้วถ้าจักรยานเนี่ยชนกล่องกระดาษด้วยเนี่ยก็นับอีกกล่องละหนึ่งร้อยถ้าตานั้นเนี่ยจักรยานเนี่ยเข้าโกด้วยแล้วชนกล่องกระดาษสี่อันล้มเนี่ยจะได้ห้าร้อยบาท
เออ สี่อันจะล้มเหรอวะ
ก็ต้องเป็นเทคนิคของแต่ละคน
เออ
ก็ต้องเข้าโกนะโอเคตอนนี้ก็จักรยานเราก็เป็นจักรยานที่ไปทำจักรยานยี่สิบสี่ชั่วโมงมาซึ่งคันนี้มันจะพังแล้วเพราะว่าตอนขนย้ายเนี่ยพี่เติ้ลน่ะยกสูงเกินแล้วไปชนคานเดี๋ยวพี่นุ้ยทดลองให้ดูก่อนนะฮะหนึ่งตา
เฮ้ย เฮ้ยทดลองว่ะ
ไม่พี่นุ้ยไม่ได้รางวัลอยู่แล้วไงพี่นุ้ยจะเล่นให้ดู นะ นะดูนะ ดูตัวอย่างนะฮะท่านผู้ชม ดูนะครับ ดูตัวอย่างนะฮะท่านผู้ชม
It's me.
ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
คืออย่างนี้แรงเกิน
ผมหักเงินเดือนคุณผมหักเงินเดือนคุณ
คือคืออย่างนี้มันแรงเกินนะไม่ได้จะต้องให้ลดอ่ะคือเมื่อกี้พี่นุปล่อยแบบแรงเกินไง อ่ะเดี๋ยวขออีกรอบนึง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่
เบี้ยวเบี้ยวไปแล้ว
เบี้ยวไปใหญ่เลย
ยากตรงนี้เนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวดัดคอแป๊บนึง
เฮ้ยจะดัดหักนะ
เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกรอบนึง
ไปไหนอะ
เฮ้ยไกลว่ะ
พลังงานอะ
เฮ้ยแต่ว่าคือเนี่ยถ้าเมื่อกี้พี่รู้ส่งอย่างงี้ไงแต่คราวนี้เรารู้ว่าคอเอียงปุ๊บถ้าเราส่งมาอย่างเงี้ยมันอาจจะโค้งเข้า
ส่งไปเงี้ยมันอาจจะไปตรงนู้นเลย
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าใครจะได้รางวัลไปครับผม
ใครคนแรกครับ
ใครอยากเล่นคนแรกเอาเลย
ลุ้นวะ
พี่เติ้ลครับ
มึงมาบังคับกูได้ยังไง
เติ้ล เฮ้ย
มึงมาบังคับกูได้ยังไง
โหวตโหวตโหวตกันดีกว่า
พี่เติ้ลเลยพี่เติ้ลเลยอ่ะ
แผ่นเดียว
อ้าวได้ได้ได้
อ่ะ
แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย
คนแรกนะฮะ
คนแรก
พี่เติ้ลสายหมีนะถ้าได้ห้าร้อยจะไปทำอะไร
โอ้โหนั่นขนาดผมจับจักรยานนี่ไปแล้วนะหนึ่งกล่องอ่ะ
อ่า ทีมงานตั้งกล่องนะครับอ่ะ มาเลย เอาละครับพี่เติ้ลมาด้วยความเร็วสูงนะฮะ เขาจะได้หรือเปล่านะครับ มาแล้วครับผมโอ้
เฮ้ยเร็วเกินเปล่า เฮ้ยนี่ไง
อุ้ยพี่เติ้ล
เสียใจว่ะ
เสียใจว่ะ
ไกลมากเลยอ่ะ
โอ้โห
อย่างไกลอ่ะ
อ่าให้คนอื่นก่อนเดี๋ยวมีโอกาสให้แก้ตัวทีหลัง
เออน่าเกลียดว่ะ
โอเคครับ
ไอเนี่ยส่งต่อเลยอ่ะ
อะไรครับ
เอาเฉพาะจักรยานล้มนะคนไม่ต้องนะ
ไปจูเนียร์
เอาเฉพาะจักรยานล้มนะคนไม่ต้องนะ
ไปจูเนียร์ อ่า
ครับเดี๋ยวผมนะจะจะไปอยู่ตรงสุดนู่นเลยนะฮะอ่าสุดประตูฝั่งนู้นเลยนะ
อ่ารีบรีบรีบไปเลย
ไอ้มึงไปไกลกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอวะมึงคาเส้นเลย
เอาพี่นุกคุงพี่นุกคุง ไม่เพราะว่ารถจักรยานเรามันคอเบี้ยวด้วยไง
เออคอมันเบี้ยวคอมันเบี้ยวมันไม่ตรง
เราเอารถจักรยานที่พังแล้วมาเล่นไง อ่าไป
กูก็ลุ้น ถ้าถึงถูกสองอันเลยนะ
โอ้ยพี่นุกคุงเกือบได้แล้วนะเมื่อกี้ เมื่อกี้สายก้อยใช่ไหม
ใช่ใส่ก้อยถ้าถึงนี่สองอันเลยนะ
อ่ารอบแรกเหมือนซ้อมไงอ่าโอ้รุ่นก็ไปสักไกลเลย เดี๋ยวกูว่าล้มแถวนี้แหละ
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยได้หรอนี่ได้ไง
ได้หนึ่งร้อย
เฮ้ยอันนี้มันล้มก่อนอ่ะ อ่ะแต่ถือว่าเมื่อกี้มันมีโอกาสที่จะโดนสองกล่องนะดังนั้นให้น้องพลอยสามร้อย ถือว่าทำได้แบบเฮ้ยรถกลางโกเลยนะ
เบรก
เดี๋ยว
อันนี้หล่น
เฮ้ยเฮ้ยเบรกไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
เก็บไว้ใช้เก็บไว้
อ่า
อ่าคนต่อไป
อ่าใครคนต่อไป เอาน้องออนครับ นะน้องใหม่นะฮะน้องใหม่น้องออน ดูว่าน้องออนจะทำได้ทำได้ไหม
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ดูพลอยทำได้แล้วพวกคุณสองคนรู้อายไหม
ไม่ไม่เราให้น้องไงไม่ไม่เราให้น้องไง
ไม่มึงก็จะเอาแหละเดี๋ยวมึงเอาไม่ได้ เฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยเอาแล้วเหรอ ฮะ เอาแล้วเหรอ เอาเรียวยัง เอาแล้วเหรอ
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาไม่ต้องปั่นก็ได้ดัน
เอาไม่ต้องปั่นอ่ะใส่ใส่ไป
แล้วมันจะถึงไหมอ่ะแล้วมันจะถึงไหมอ่ะมันเป็นที่จังหวะเนาะ
ใส่ไป เออ
ใช่
เอาเมื่อกี้พลอยทำได้อ่ะอาจจะใส่จะดันเอา เอาลองดู ไปครับหนึ่งสองสาม เฮ้ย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 
ว่าใส่มีโอกาสดีกว่าปั่นว่ะว่าใส่มีโอกาสดีกว่าปั่นว่ะ
เออ
เออใส่ดีกว่าปั่นว่ะเฮ้ย
ตอนนี้รถเป็นไงรถยังเล่นได้ไหม
ได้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 
ยังได้อยู่
นี่ตอนแรกนี่กะได้กับนุคุงนี่คนละร้อยนี่กะไปหมูกระทะแล้วนะ
เนี่ยเหรอ
เออ
เฮ้ยตัวเต็งตัวเต็งนี่มาแล้ว
ตัวเต็งจ๋าหนูสอนแล้วพี่แซม
เฮ้ยเมื่อกี้เกือบได้นะนอนเกือบได้นะใช้เทคนิคกูไม่ปั่นแล้วกูดันเอา เอาเลย
หนึ่งสอง
เฮ้ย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 
เกือบไปแล้ว
ไม่ได้นะครับไม่ได้
แรงไม่พอ
แรงมันน้อยไปนะ
เออ โอเคครับหมดหมดแล้วใช่ไหมไอ้เหลือเกตนี่ เอาเหลือเกตเกตไป เฮ้ยเกต เอาให้ได้นี่เราดูทุกคนมาแล้วไง
นี้ตัวแทนจังหวัดลำปาง
เอ้ แต่ว่ารถเริ่มเละแล้วนะ ตะกร้านะดูนะ ไม่เป็นไร
ไหวหรือเปล่า
ตะกร้าไม่ใช้อ่ะปั่นจักรยานเป็นไหมเนี่ย อ่าไป เกตดูตั้งใจมากนะ
เอาขาวางตรงคาน
เอาละ เกตดูเออ เฮ้ยลงสักไกลเลยอะ
เกือบล้ม
ลงสักไกลเลย โอเคพอๆกับเอ้ยไกลไกลกว่าจูเนียร์นิดนึง ไกลกว่าจูเนียร์นิดนึงอ่า ต้องวนมารอบสองนะ
กูทำไม่ได้นี่กูอายเขาเนี่ยเนี่ย
หนูได้เล่นต่อไหม กลับมากลับมาเอาเลย
อ่ะผู้หญิงให้ดันได้อ่ะ
โอเค
ปึ๊บแล้วเหวี่ยง
อ่าทุกคนครับเดี๋ยวมาดูรอบสองของพี่เติ้ลนะครับว่าจะได้ไหม ต้องใช้ประสบการณ์จากรอบแรกนะฮะโอเคพร้อมนะครับพี่เติ้ลมาแล้วครับผม มาด้วยความมุ่งมั่นครับผม ปล่อยครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย
ทำไมวะ
นิดเดียวนะฮะ วินิดเดียวเลยนะ
เฮ้ยทำไมมันเลี้ยวอ่ะ
ถ้า
เออ
ถ้าแรงไม่พอมันจะเลี้ยวมันเริ่มแบบแรงหมดแล้วไง
แรงเบาไปไง
อ๋อเบาไปอีก
เบาไปแรง
ตอนแรกก็แรงไป
แรงไปนี่เบาไป
โอ้โหไม่ได้เลย
เออ
จูเนียร์
เดี๋ยวมาดูว่าจูเนียร์
มั่นใจขนาดไหนเนี่ย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมสิครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมสิครับ
คิดว่านี่จูเนียร์โดนนะ
ตรงนี้แหละ
อ่ะ เอาเลยมาเลย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมสิครับ
นี่จูเนียร์โดนนะ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เฮ้ยนี่ เส้นอยู่นี่นี่
เส้นอยู่นี่เฮ้ย
แล้วลงอะไรแต่นู้นอ่ะ อ่ะพี่ลูกกุ้งเหรอพี่ลูกกุ้งเหรอต่อไปอ่ะต่อไปพี่ลูกกุ้งนะครับ
รู้สึกว่า จะชำรุดนิดหน่อย
ไม่นิดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูรถคันนี้ทนจริง ปั่นลงสระมาแล้วด้วย
อย่าให้ไขหน้าเว้ย
เอาไป เฮ้ยเอาไป เฮ้ย โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเริ่มรู้เทคนิคแล้วว่ะ
เร็ว ลงตดลงหลังเหรอ
กระโดดลงหลัง
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาเริ่มทำนี้แล้วนะ
ได้แล้วนะ
อ้าวพลอยพลอยเอา รอบแรกเขาได้เป็นคนเดียวครับ อ่ามาดูพลอยครับ พลอยครับเจ้าของสามร้อยรอบแรกครับ เฮ้ย โอ้ย
รอบนี้ได้อ่ะ
รอบหลังๆรถเริ่มเละนะ
รถเริ่มเละ
อ่ะคนต่อไป ของผู้หญิงมาใกล้นิดนึงไหม อันนี้มันเริ่มผู้หญิงแล้วไหม อ่าอ่า ขยับเข้ามานิดนึง อ่าขยับเข้ามาอีกนิดนึง
เอาอะไรมาวางปะ
หาต้องหาอะไรมาวางไว้ เอาขวดน้ำก็ได้ มีการเล็งเป้าก่อนถอยหลัง ยังไงครับ เออเอาใกล้ๆเลยเหรอ
ใกล้มันอาจจะ
มันจะไม่ถึงนะ
แรงส่งมันจะมีหรือเปล่า
อ่ะ
อ่า ไปดูครับ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ยรอดได้
เฮ้ยแต่มันรอดกล่องไปได้ไงวะเนาะ
ได้ไงวะ
เอออ่าน้องออนได้หนึ่งร้อยบาทเย้
รอดได้วะ
รอดทำไมอ่ะรอดรอดทำไมอ่ะ
รอดทำไม
รอดทำไม
คุณแพม
ขอให้ลูกได้ลูกจะไปกินเบียร์
ปั่นเป้าปั่นเป้า
เชื่อไม่ปั่นค่ะเพราะว่าเรา
เรา
ดันดีกว่าค่ะ
อ่าไป แพมแพม เห็นเขาดันแล้วดีว่ะ เอาละครับแพมครับตั้งหลักนะ อ่า แพมบอกกูต้องได้แล้ววะได้แล้ววะ เฮ้ย ไม่ได้นะครับไปล้ม
อืม
เกือบละ
โอ้เกือบไปแล้วอ่ะนิดเดียวเองเนาะ
ไกลเกินนะฮะ
อดเลยเย็นนี้
ต่อไปใครครับ
ตอบเก็ต
เกตคนสุดท้ายเนาะอ่า ไป เกตจะปั่นหรือดัน
ดันค่ะ
เอาดันนี่
ดัน
พี่เกดล้อตรง
เอาละครับเกตบอกดันดีกว่า ลองดู เอาเริ่ม ไปแล้วครับ เฮ้ย
ๆเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่แรงไม่พอสองครั้ง
อ๋อ
ไม่พอนะ
เอา อดเลยเย็น อดเลยเย็น ไม่เป็นไรหรอกเกาะ
พี่นุทำให้ดูพี่นุทำให้ดู
เฮ้อ
เดี๋ยวพี่นุทำให้ดู
อันนี้คืออะไร
อ่า
ซ้อมให้เด็กดู
ทำให้เด็กมันดู
เส้นแดง เส้นแดงนะพี่นุ
speed หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เดี๋ยวพี่นุทำให้ดู
ซ้อมให้เด็กดู
ทำให้เด็กมันดูทำให้เด็กมันดู โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นเกมสนุกสนุกนะครับของวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะหาเกมสนุกสนุกมาเล่นกันอีกนะก็คนที่ได้รางวัลมีน้องพลอยสามร้อยบาท น้องออนหนึ่งร้อยบาทพี่เติ้ลอ่ะที่เหลือไม่ได้รางวัลเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าว
เย
เลี้ยงอยู่แล้วทุกวัน
้
อ่าโอเคครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย